สวัสดีครับ วันนี้ผมมีพระดีราคาที่ ยังไม่แพงนะครับในปัจจุบันแล้วก็ยังพอหาได้ ใน ตลาดซื้อขายพระเครื่องนะครับ ก็จะเป็นพระพุทโธน้อย ของวัดสารนาถนะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยอง อันนี้เป็นพระที่ออกปีพ.ศ. 2516 นะครับ คือนำมวลสารของพระพุทโธน้อยรุ่นแรกนะครับ แล้วก็ผงที่เหลือจากการสร้างพระมงคลมหาลาภเมื่อปีพ.ศ. 2499 นะครับ เกจิสายตะวันออกร่วมปลุกเสกหลายรูปนะครับ อันนี้ถือเป็นรุ่น 2 แล้วก็จะมี 2 พิมพ์ด้วยกันนะครับ คือพิมพ์ ที่เป็นหลังยัน พุทโธนะครับ อันนี้เป็นหลังยันพุทโธนะครับ แล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งจะเป็นพิมพ์หลังยันเทาะนะครับ อันนี้เป็น หลังยันเทาะ จะเป็นพิธีที่ร่วมกันปลุกเสก ในวาระ วันที่สร้างศาลาการประเรียนที่วัดสารนาถนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2516 เมื่อเสร็จพิธีก็จะนำส่วนที่เหลือนะครับบรรจุไว้ที่วัดสารนาถ ธรรมาราม ขนาดขององค์พระก็ 2 เซนติเมตรนะครับ สูง 2.9 เซนติเมตร ตอนนี้พระสวย แล้วก็หายากแล้วนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ จะหายากขึ้นแล้วนะครับ แต่ก็ยังพอจะหาได้นะครับ ในตลาดพระนะครับ แล้วก็ยังราคาไม่แพง แต่ก็น่าจะมีจำนวนที่น้อยลงแล้วนะครับ แต่อันนี้ผมไปที่ วัดสารนาถเมื่อ หลายปีมาแล้วนะครับ ก็ ไปเช่ามานะครับ ที่วัดก็จะมี ซองอย่างนี้นะครับ จะเขียนว่าวัดสารนาถธรรมารามนะครับ ใส่ให้เวลาเราไปบูชาตอนนั้นนะครับ เป็นถุงสีแดงแล้วก็มียัน ดู พุทธคุณ ดีนะครับ น่าจะบูชามาไว้ใช้นะครับ เพราะว่า พระของแม่ชีบุญเรือนก็ถือว่า เป็นพระที่ มีพุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยมสูงนะครับ แล้วก็ ทำมาค้าขาย เป็นเลิศนะครับ อันนี้จะเป็นพระที่ หลวงปู่ทิมนะครับ กับเกจิหลายรูปนะครับ อาทิเช่นนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่หลวงปู่ค่ำวัดวังว่านะครับแล้วก็หลวงพ่อบุญวัดบ้านนา หลวงพ่อรวยวัดท่าเรือนะครับแล้วก็หลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับแล้วก็พระเกจิ อาจารย์สายธรรมยุทธ์แล้วก็มหานิกาย ร่วมกันอธิษฐานจิตนะครับปลุกเสกกันหลายรูปเลยทีเดียวนะครับคนพื้นที่เมืองแกลงนะครับบางคนที่อยู่ทันพิธีปลุกเสกต่างก็ยืนยันกันนะครับ ว่าสามารถใช้แทนรุ่นแรกได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า พระ มีรูปร่าง แล้วก็มวลสารแบบไหนนะครับเดี๋ยว ผมจะส่องให้ชมองค์นี้นะครับ เป็นเนื้อผงปูนเสกนะครับ พระจะมีหน้ามีตา นะถือหม้อน้ำมนต์นะครับแล้วก็ เราจะเห็นนิ้ว ชัดเจนนะครับ อันนี้เป็น หลังยันเทาะนะครับ มีมวลสารมี นะฮะ เหมือนเนื้อปูนขาวๆอยู่ข้างในเป็นก้อนก้อน ก้อนก้อนเนี่ยฮะน่า จะเป็นผง เดิมที่ นำมาผสมนะครับ อีกองค์นะครับเป็น อันนี้เป็นหลังยันพุทโธ ลองส่องกล้องดูนะครับ นะฮะ ตาจะกลมโตนะครับแล้วก็ ถือหม้อน้ำมนต์นิ้วมือ เรียงเรียวเห็นชัดเจนนะครับ ก็นั่งอยู่บนฐานบัวสองชั้น มวลสารแล้วก็คราบ ฝ้าขึ้นปกคลุม นะฮะ หลังยันพุทโธ เดี๋ยวมีองค์นะฮะ องค์นี้คราบ ปูนคราบฝ้าขาวน้ำจากน้ำว่านหรือ ส่วนผสมนะครับ ขึ้นมาที่ผิว นะฮะมีผงเดิมเป็นก้อนๆก้อนๆอยู่ตามทั่วองค์นะครับ ด้านข้าง นี่เป็นหลังยันเถาะนะครับ แต่ละ พิมพ์ที่ได้รับความนิยมมาก ก็จะเป็นพิมพ์หลังยันพุทโธนะครับ ตรงนี้ แต่ราคาก็สองพิมพ์นี้ ไม่ต่างกันนะครับ แต่ถ้า คนจะนิยม ยันนี้มากกว่า เพราะเหมือน ยันรุ่นแรกนะครับ ยันพุทโธ ตามชื่อพระพุทโธน้อย นะฮะดูนิ้ว เรียงกัน สวยงามนะครับ พุทธคุณไม่แพ้รุ่นแรกเลยนะครับ ถ้า ไปเจอในตลาดนะครับผมว่าให้รีบเก็บ เพราะว่า น่าจะเริ่ม หาได้น้อยขึ้นแล้วครับ คนที่ทราบก็จะเก็บรุ่นนี้นะครับใช้ แทนรุ่นแรกได้เลยเพราะว่ามีมวลสารเก่านะครับแล้วก็ มีเกจิดังหลายรูปนะครับที่ร่วมปลุกเสกแล้วก็ ยังเป็น อาจารย์ทิมนะครับ ปลุกเสกซึ่งพระของท่านนี่แต่ละรุ่นก็ถือว่า ได้รับความนิยม อันนี้แถมยังมีผงของคุณแม่ชีนะครับบุญเรือน ผสมกันไป ทำให้พระยิ่งเข้มขลังนะครับแล้วก็น่าใช้มากเลย ครับ ศิลปะก็ดูสวยงามนะครับ ครับคลิปนี้ก็ ผม มา นำพระมาให้ชมนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆหรือว่าทุกท่านได้เจอ ก็จะได้ สามารถ ทราบแล้วก็ ตัดสินใจในการเช่าบูชาได้นะครับ ครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ครับสวัสดีครับ